คุณกล้าหรือไม่ที่จะก้าวเข้าสู่ป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้า ป่าที่มีสมิงและวิญญาณร้ายเฝ้ามองทุกฝีก้าวของคุณ ทุกเสียงลมทุกหมอกทุกเงามืดสามารถเป็นกับดักแห่งความตายได้ คุณจะรอดหรือไม่เมื่อความมืดเรียกชื่อคุณและโหระอยู่ไกลๆ เรื่องราวสยองครั้งนี้ไม่เหมาะกับผู้ใจอ่อน แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าดวงผู้กล้าจะเอาชีวิตรอดจากผีป่าที่ไม่เคยปล่อยใครได้หรือไม่ กดติดตามและดูจนจบความลึกลับของป่าแห่งนี้รอคุณอยู่ คืนหนึ่งที่ดวงจันทร์แอบซ่อนอยู่หลังม่านเมฆหนา เสียงลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่เหมือนมีคนกระซิบใกล้หู ในป่าลึกที่ไม่มีใครกล้าเข้า ดวงนักล่าสมิงมือใหม่เดินตามรอยสัตว์ร้ายที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ทุกก้าวย่างทำให้ใบไม้แตกเสียงกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า หัวใจเต้นแรงราวกับจะกระเด็นออกจากอก กลิ่นชื้นของดินและใบไม้เน่าตลับอ่อน ดวงสังเกตเห็นเงาร่างเล็กๆเคลื่อนผ่านพุ่มไม้ แต่พอเพ่งดูอีกครั้งเงานั้นหายไปทันที เสียงโห่ร้าแผ่วเบาดังขึ้นจากความมืด เย็นเยือกวิ่งผ่านกระดูกสันหลัง ดวงหยุดหายใจพยายามฟังเสียงรอบตัว ใบหญ้าเคลื่อนไหวเองเหมือนถูกสัมผัส มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่รอคอยเขา ทันใดนั้นเงาดำปรากฏตรงหน้า ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่คน ดวงเห็นดวงตาแดงก่ำส่องประกายเหมือนไฟนรก มันจ้องเขาอย่างเข้าใจทุกความคิด ดวงพยายามถอยหลังแต่พื้นป่าเหมือนกลืนเท้าเขาเข้าไป เสียงคำรามต่ำๆดังจากรากไม้เก่า ดวงหันซ้ายขวาแต่ไม่พบทางหนี เหมือนป่าเริ่มเปลี่ยนรูปปิดกั้นทุกทางออก ความหวาดกลัวทำให้ลมหายใจติดขัด เขาได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง เสียงที่เหมือนเรียกชื่อเขา ร่างบางๆวิ่งผ่านกลางอากาศ แต่เมื่อดวงพยายามจับก็เหมือนลมผ่านมือ ความมืดหนาทึบเหมือนจะกลืนทุกสิ่ง และทันใดนั้นมีเสียงโหยหวนดังใกล้ข้างหู ดวงหันไปมองเห็นสมิงตัวจริง แต่สมิงนั้นกลับสามารถแปลงร่างเป็นคนได้ รอยยิ้มของมันเย็นชาและน่ากลัวเกินบรรยาย ความตื่นตระหนกทำให้ดวงลืมทุกอย่าง เพียงมีสิ่งเดียวที่เขารู้ เขาต้องหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ดวงวิ่งลึกเข้าไปในป่าที่มืดสนิท ต้นไม้ใหญ่โอบล้อมราวกับกำลังจับเขาไว้ ทุกเสียงก้องในป่าทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นเป็นสองเท่า ใบไม้กระทบกันราวกับมีมือปริศนาลากเขาไป ลมเย็นพัดผ่านคอทำให้ขนลุก เสียงหายใจของเขาเองดังก้องในหัว แต่แล้วเสียงฝีเท้าไม่ใช่ของเขาดังตามมา มันหนักแน่นและช้าเหมือนสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เดินตาม ดวงหันหลังกลับทันที เงาดำปรากฏอยู่ข้างหลังแต่พอเขามองชัดๆ มันกลับกลายเป็นร่างของคนที่เขารู้จักแต่หน้าเหมือนสมิง ดวงรู้ทันทีนี่ไม่ใช่มนุษย์ ร่างนั้นยิ้มด้วยฟันแหลมคม และเสียงโห่เราะของมันทำให้ป่าเหมือนสั่นสะท้าน เขาหยุดนิ่ง ความหวาดกลัวทำให้ร่างแข็งทื่อ ดวงรู้ว่าถ้าเขาเคลื่อนไหวสมิงจะโจมตีทันที แต่จู่ๆเสียงร้องแหลมของสัตว์ป่าดังก้องขึ้น สมิงสะดุ้งเล็กน้อยแต่เพียงเสี้ยววินาที มันก็หายไปกับเงามืดเหมือนไม่เคยอยู่ตรงนั้น ดวงรีบวิ่งต่อ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความกลัวและความไม่แน่ใจ ใบไม้เหมือนจะจับเขาไว้ เงามืดหมุนวนรอบตัว ความเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็งแทรกตามผิวหนัง จนกระทั่งเขาเห็นแสงไฟริบหรี่ เหมือนแสงจากกองไฟของหมู่บ้านใกล้ป่า โดมพุ่งเข้าไปด้วยแรงทั้งหมด แต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบใกล้หูอีกครั้ง ไม่หนีรอด ไม่มีใครรอดป่าแห่งนี้ ดวงหยุดชะงักลมหายใจติดขัด และในเงามืดร่างสมิงปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันใกล้เขามากเกินไป ดวงเห็นความชั่วร้ายที่อยู่ในดวงตาและรู้ทันที นี่ไม่ใช่การล่าสมิงธรรมดา นี่คือการเผชิญหน้ากับเล่ห์ผีป่าที่แท้จริง ดวงกลืนน้ำลายพยายามตั้งสติ แต่ทุกลมหายใจเหมือนถูกความมืดบีบรัด สมิงค่อยๆเคลื่อนใกล้รอยยิ้มเย็นชาไม่ลดละ เสียงโห่ร้องของมันดังก้องเหมือนสะท้อนอยู่ทุกมุมป่า เขาพยายามวิ่งต่อแต่พื้นป่าราวกับเปลี่ยนรูป รากไม้พันเท้าเขาไว้แน่น ทุกการดิ้นรนทำให้ปวดร้าวไปทั้งร่าง เหมือนป่ากำลังกลืนเขาเข้าไปช้าๆ ทันใดนั้นเขาเห็นร่างแวบหนึ่ง ร่างเล็กๆของเด็กผู้หญิงยืนอยู่บนโคนไม้ เธอชี้มือไปทางหน้าผาที่มีก้อนหินใหญ่ ไปทางนั้นถ้าอยากรอดเสียงเธอแผ่วเบา โดมไม่ลังเลรีบกระโจนขึ้นหน้าผา สมิงตะโกนคำหนึ่งออกมา แต่ไม่ใช่คำพูดมนุษย์ เสียงนั้นเหมือนลมพัดผ่านกระดูกทำให้เขาสะดุ้ง โดมปีนขึ้นไปจนถึงก้อนหินใหญ่ที่สุด และจังหวะนั้นสมิงก็พุ่งตามมา เขากระโดดข้ามช่องว่างหิน ร่างสมิงพลาดและตกลงไปในเหวลึก เสียงโหยหวนดังขึ้น ดังก้องไปทั่วป่า ดวงนอนหอบอยู่บนหินเหงื่อเย็นจับตัว ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัดเหมือนป่ากำลังฟื้นคืนความมืด เขาหันมองรอบตัวเห็นเพียงเงาไม้และหมอกหนา แต่ใจยังไม่สงบ เพราะเขารู้ว่าสมิงไม่ได้ตาย มันเพียงแค่รอรอผู้ที่กล้าเข้ามาในป่าอีกครั้ง ดวงลุกขึ้นช้าๆ ก้าวออกจากป่า แต่เสียงกระซิบสุดท้ายดังก้องในหัวใจเขา เราเจอกันอีกเร็วๆนี้ ดวงเดินออกจากป่าอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงรอบตัวเหมือนก้องขึ้นในหัวใจ แม้สมิงตกลงไปในเหวแต่เขารู้มันไม่ใช่จุดจบ ป่ายังคงเปล่งประกายความลึกลับ เหมือนมีสายตามองเขาจากทุกต้นไม้ เขาได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังเบาๆ แต่เมื่อหันไปไม่พบอะไร กลิ่นชื้นของป่าผสมกับกลิ่นไม้จางๆ ทำให้เขารู้สึกว่าใครบางคนหรือบางสิ่งยังตามเขาอยู่ โดมพยายามเร่งฝีเท้า แต่หมอกหนาปกคลุมเหมือนพรมขาว เขาเริ่มเห็นร่างคล้ายมนุษย์เคลื่อนไหวอยู่ห่างๆ แต่พอเข้าใกล้ร่างนั้นหายไปเหมือนฝัน ความเหน็ดเหนื่อยเริ่มกดทับร่างกาย และความหวาดกลัวเริ่มกลืนทุกความคิด ทันใดนั้นเสียงหัวเราะเย็นชาของสมิงดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับอยู่ใกล้ๆแม้เขาจะอยู่กลางทุ่งโล่ง ดวงใจสั่นรัว เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเผชิญไม่ใช่แค่สัตว์ร้าย แต่เป็นวิญญาณป่าที่พร้อมจะเล่นกับจิตใจผู้บุกรุก ความมืดเริ่มกลืนทุกอย่าง และดวงได้ยินเสียงกระซิบที่เตือด้วยความโกรธและเย้ยหยัน ครั้งหน้าที่เข้ามาเจอฉันแน่ ดวงหันหลังกลับเห็นเพียงรอยเท้าแปลกๆบนพื้นดิน แต่รอยเท้าไม่ได้หายไปตามธรรมชาติ มันเคลื่อนตัวราวกับมีชีวิต ดวงรู้ทันทีเขาไม่เคยหนีออกจากป่าได้จริงๆ พระสมิงและผีป่าจะอยู่รอเขาในทุกความมืดของคืน ดวงยืนอยู่กลางทุ่งโล่ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก สายลมเย็นพัดผ่านทำให้ขนลุกทั่วร่าง หมอกหนาปกคลุมราวกับโลกทั้งใบถูกกลืนหาย ทันใดนั้นเงาดำปรากฏตรงกลางหมอก มันเคลื่อนเข้าหาเขาอย่างช้าๆ ดวงรู้ทันทีสมิงไม่ได้ตกเหว มันซ่อนตัวรอจังหวะให้เขารู้สึกปลอดภัย เสียงโห่ร้าต่ำๆก้องอยู่รอบตัว เหมือนมาจากทุกต้นไม้ทุกก้อนหิน ดวงพยายามถอยหลัง แต่ร่างของเขาเหมือนติดอยู่กับพื้น ทุกความพยายามหลบหนีไร้ผล แล้วเขาก็เห็นสิ่งนั้น ร่างมนุษย์ที่แปลงเป็นสมิง ตาแดงก่ำเหมือนไฟนรก รอยยิ้มแหลมคมบ่งบอกถึงความหิวกระหาย มันยื่นมือมาหาเขาอย่างไม่รีรอ เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวเขา ไม่หนีรอดคืนนี้เป็นของฉัน ดวงพยายามกรีดร้องแต่เสียงติดอยู่ในคอ ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวน หมอกและเงามืดรวมตัวกันทำให้เขาเห็นแต่ความว่างเปล่า และก่อนที่เขาจะล้มลงสมิงโจมเข้าใส่ ความมืดกลืนเขาไปทั้งหมด เหลือเพียงสายลมเย็นและเสียงหัวเราะแผ่วเบา ที่ดังก้องอยู่ในป่าเรียกให้ผู้กล้าเข้ามาอีกครั้ง ไม่มีใครรู้ว่าดวงรอดชีวิตหรือไม่ แต่เรื่องเล่าของป่าลึกแห่งนี้ จะยังคงสยองและรอผู้ที่กล้าเข้าไป เช้าวันต่อมาหมู่บ้านยังคงเงียบสงัด ชาวบ้านเห็นเพียงร่องรอยเท้าลึกลับที่นำเข้าไปในป่า ไม่มีใครเห็นดวงอีกเลย แต่บางคนบอกว่าได้ยินเสียงโห่ร้าเบาๆกลางคืน เหมือนใครบางคนกำลังเดินวนอยู่ใกล้หมู่บ้าน เด็กๆในหมู่บ้านพูดถึงร่างเล็กๆที่ปรากฏอยู่ตามขอบป่า พวกเขาบอกว่าเด็กคนนั้นชี้มือไปยังความมืด และเสียงกระซิบเรียกชื่อคนที่เข้าป่า ดังก้องอยู่ในหัวใจ ผู้เฒ่าหมู่บ้านเล่าว่า สมิงและวิญญาณป่าที่อยู่ในป่า ไม่เคยปล่อยใครออกมาแบบสมบูรณ์ ทุกคนที่เข้าไปจะถูกจดจำโดยป่า และบางครั้งจะได้ยินเสียงเรียกตัวเอง แม้จะอยู่ห่างไกลหลายกิโลเมตร สายลมพัดแรงขึ้นในยามค่ำคืน ต้นไม้เอ็นเอียงเหมือนพยายามสื่อสารบางสิ่ง หมอกค่อยๆปกคลุมหมู่บ้าน และเสียงโห่ร้าแผ่วๆของสมิงดังก้องอยู่ในความมืด ไม่มีใครกล้าเข้าไปในป่าลึกอีก แต่เรื่องเล่าของดวงยังถูกเล่าขาน เตือนให้ทุกคนรู้ ว่าป่าลึกมีชีวิตของมันเอง และผู้ที่กล้าเข้าไปอาจไม่กลับมาอีกเลย คืนนั้นหมู่บ้านถูกปกคลุมด้วยความมืดสนิท ดวงจันทร์ซ่อนตัวหลังเมฆหนา เสียงลมพัดผ่านหลังคาไม้ทำให้ประตูและหน้าต่างสั่น ชาวบ้านบางคนเห็นแสงริบหรี่คล้ายไฟจากป่า แต่พอพยายามเข้าไปดูก็หายวับไปกับความมืด เด็กๆที่เล่นใกล้ป่าบอกว่าได้ยินเสียงกรีดร้องแผ่วๆ เหมือนใครบางคนกำลังวิ่งหลบหนี และมีเสียงกระซิบเรียกชื่อชัดเจนราวกับอยู่ใกล้หู ผู้ใหญ่หลายคนสั่นศีรษะ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปตรวจสอบ คืนต่อมาหมอกหนาปกคลุมหมู่บ้านอีกครั้ง ดวงเดินช้าๆผ่านทุ่งนา เขาสะดุดรอยเท้าประหลาดบนดิน มันไม่ใช่รอยเท้าคน ไม่ใช่สัตว์ แต่เหมือนสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนที่โดยไม่ต้องสัมผัสพื้น สายลมเย็นแผ่วๆพัดผ่าน ทำให้เขารู้สึกว่ามีใครบางคนมองเขาอยู่ จังหวะหัวใจเต้นรัวขึ้นทุกวินาที และทันใดนั้นเสียงโห่ร้องเย็นชา ที่เขาเคยได้ยินในป่า ดังก้องอยู่รอบตัว โดงรู้ทันที สมิงยังคงตามเขาอยู่ ไม่ใช่แค่ในป่า แต่ในทุกความมืด ทุกคืน ทุกหมอก ทุกเสียงกระซิบ สมิงและผีป่าจะเฝ้าดูและรอ รอให้ใครบางคนกล้าเข้ามา และความลึกลับของป่าจะไม่มีวันจบ วันเวลาผ่านไปหมู่บ้านยังคงสงบ แต่บางคืนเสียงปริศนายังคงดังขึ้นในความมืด ชาวบ้านบางคนตื่นกลางดึกด้วยความรู้สึกว่ามีใครจับข้อมือ แต่พอหันไปไม่พบใคร ร่างบางๆเคลื่อนผ่านหมอกเบาๆราวกับไม่อยู่ในโลกเดียวกับมนุษย์ โดงยังคงฝันร้าย เขาเห็นสมิงยืนอยู่กลางป่า ตาแดงก่ำมองเขาไม่พูดแต่แค่ยิ้ม ราวกับรู้ทุกความคิดและรอคอยให้เขาเข้าไปใหม่ บางครั้งเขาได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาจากป่า บางครั้งเหมือนมีใครเดินตามเขาในความมืด หัวใจเต้นแรงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเหล่านั้น และเขารู้ทันทีไม่มีใครหนีจากป่าแห่งนี้ได้จริงๆ สายลมเย็นพัดแรงขึ้นในค่ำคืน หมอกหนาปกคลุมทั้งหมู่บ้าน เงามืดเคลื่อนตัวช้าๆจากขอบป่า และเสียงโห่ร้องของสมิงดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับบอกทุกคนว่าป่าแห่งนี้ยังคงมีชีวิต และรอให้ผู้กล้าเข้ามาเป็นเหยื่อครั้งต่อไป โดงยืนอยู่บนขอบป่า มองความมืดลึกลงไป รู้ว่าความลึกลับยังไม่จบ เขารู้ว่าป่าไม่ใช่แค่ป่า แต่เป็นกับดักแห่งวิญญาณ ทุกความมืด ทุกเสียงกระซิบ ทุกสายลมและหมอก ล้วนมีชีวิตและเฝ้ามองเขาอยู่เสมอ คืนหนึ่งโดงกลับมายังขอบป่าอีกครั้ง แม้จะกลัวแต่ความอยากรู้และความท้าทายดึงเขาเข้าไป หมอกหนาปกคลุมราวกับพรมขาว ต้นไม้สูงชะลูดเหมือนยักษ์ใหญ่ยืนเฝ้าเขา ทุกก้าวที่เดินเสียงกิ่งไม้หักใต้ฝ่าเท้าดังก้อง ลมหายใจเขาหนักขึ้นจนแทบขาดใจ แล้วเสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของมนุษย์ก็ดังตามมา ช้าๆแต่หนักแน่นเหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังล่า โดงหยุดนิ่งพยายามฟังทุกเสียงรอบตัว หมอกค่อยๆเลื่อนคลุมร่างเขา และทันใดนั้นเงามืดปรากฏขึ้นตรงหน้า โดงเห็นสมิงแปลงร่างเป็นมนุษย์แต่ดวงตายังคงแดงก่ำ เสียงโห่ร้องต่ำๆของสมิงทำให้ร่างกายแข็งทื่อ ใบไม้และกิ่งไม้เคลื่อนไหวราวกับมีมือ invisible จับรอบตัวเขา ลมพัดแรงขึ้น เย็นจนเหมือนน้ำแข็งไหลผ่านกระดูก และเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาซ้ำๆอย่างไม่หยุด โดงพยายามถอยหลังแต่เหมือนพื้นป่ากลืนทุกก้าว ร่างสมิงใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ความตึงเครียดในอากาศหนาทึบจนหายใจแทบไม่ออก ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้นจากพุ่มไม้ สมิงสะดุ้งและถอยห่างไปเล็กน้อย และโดมก็เห็นร่างเด็กผู้หญิงที่เคยช่วยเขาในอดีต เธอยิ้มให้เขาชี้ไปทางทางออกเล็กๆระหว่างพุ่มไม้ โดมรีบวิ่งพุ่งไปตามทางที่เธอชี้ แต่เขารู้สมิงยังอยู่ข้างหลัง และในหัวใจเขามีเพียงความรู้สึกเดียว ว่าป่านี้ไม่เคยปล่อยใครรอดไปง่ายๆ โดมวิ่งผ่านพุ่มไม้หนาทึบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก หมอกปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทางข้างหน้า ทุกเสียงรอบตัวดังสะท้อนในหูเหมือนก้องอยู่ข้างในหัว ทันใดนั้นเงาดำพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว สมิงปรากฏตรงหน้า รอยยิ้มของมันเย็นชาและแหลมคม โดมก้าวถอยหลังชนกับโคนไม้ใหญ่ ลมหายใจติดขัดไม่สามารถร้องออกมา เสียงโห่ร้องของสมิงก้องไปทั่วป่า โดมรู้สึกเหมือนเวลาชะงัก ร่างสมิงยืดตัวสูงขึ้นล้อมรอบเขา ความมืดกลืนทุกอย่างรอบตัว และเสียงกระซิบดังขึ้นในหัว ครั้งนี้ไม่มีทางหนีรอด โดมกระโดดถอยหลังสะดุดรากไม้ แต่ร่างเด็กผู้หญิงปรากฏขึ้นอีกครั้ง เธอยื่นมือมาคลายความกลัวให้เขาชั่วคราว ชี้ไปยังร่องแสงเล็กๆระหว่างต้นไม้ ที่นั่นเหมือนเป็นทางออกเดียว โดมรวบรวมแรงทั้งหมดพุ่งตัวผ่านทางนั้น สมิงวิ่งตามมาแต่เพียงเสี้ยววินาที หมอกหนาและเงามืดบดบังร่างมัน โดมกระโดดออกจากป่าตกลงไปบนพื้นทุ่งโล่ง เขาหอบหายใจหนัก หันกลับไปป่าเงียบสงัด ไม่มีร่างสมิงให้เห็น แต่เสียงหัวเราะแผ่วๆยังคงดังแผ่วอยู่ในสายลม โดมรู้ทันทีสมิงไม่หายไปไหนจริงๆ มันแค่ซ่อนตัวรอคอยผู้กล้าเข้ามาครั้งต่อไป และป่าแห่งนี้ยังคงมีชีวิต รอวันที่จะเล่นกับจิตใจของผู้บุกรุกอีกครั้ง โดมยืนหอบอยู่กลางทุ่งโล่ง หัวใจยังเต้นแรงเหมือนจะระเบิด หมอกปกคลุมรอบตัวทำให้ทุกอย่างดูพร่ามัว แม้เขาจะออกจากป่าแล้วแต่ความกลัวยังตามติด ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้หลังเขา เขาหันกลับไม่มีใครอยู่ แต่รอยเท้าปรากฏบนพื้นดินเหมือนใครเพิ่งผ่านไป ทุกก้าวของรอยเท้าเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ แต่ไม่มีร่างใดปรากฏให้เห็น โดงเริ่มวิ่งไปทางหมู่บ้าน แต่หมอกหนาและความเงียบทำให้เขาหลงทาง สายลมเย็นพัดแรงพัดเอาเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา เสียงนั้นคุ้นเคยและน่ากลัว เหมือนสมิงยังอยู่ใกล้ๆแม้จะมองไม่เห็น เขาหยุดนิ่งหันไปทางป่า ต้นไม้สูงชะลูดเหมือนยืดตัวเข้ามา เงามืดหมุนวนรอบตัวเขา และทันใดนั้นเสียงโห่เราะต่ำๆก้องขึ้น โดงรู้ทันทีไม่มีใครหนีป่าแห่งนี้ได้จริงๆ เด็กผู้หญิงที่เคยช่วยเขาปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ร่างเธอโปร่งแสงเหมือนผี เธอชี้มือไปยังเส้นทางที่มืดมิด และกระซิบเสียงเบา เขายังอยู่และเขารอคุณอยู่เสมอ โดมก้าวถอยหลังความหวาดกลัวกัดกินใจ เขารู้ว่าสมิงและวิญญาณป่า ไม่ได้อยู่แค่ในป่า แต่พวกมันอยู่ในความมืด อยู่ในสายลมอยู่ในทุกเสียงกระซิบ รอให้ผู้กล้าเข้ามาเป็นเหยื่ออีกครั้ง โดงยืนอยู่กลางทุ่งโล่ง หมอกหนายังคงปกคลุมรอบตัว สายลมพัดผ่านทำให้ขนลุก หัวใจเต้นแรงทุกเสียงรอบตัวชัดเจนเกินไป ทันใดนั้นเสียงหายใจหนักๆดังใกล้ข้างหู ดวงหันไปเห็นเพียงความมืด แต่ในความมืดนั้นมีเงาดำบางอย่าง มันเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ และรอยยิ้มเย็นชาของสมิงปรากฏในหัวใจเขา เสียงหัวเราะต่ำๆก้องกังวาน เหมือนกระซิบทุกความกลัวของเขา ดวงรู้สมิงไม่ใช่แค่สัตว์ร้าย แต่วิญญาณป่าที่มีชีวิต มันสามารถเข้าถึงจิตใจและเล่นกับความหวาดกลัวของเขา เด็กผู้หญิงผีปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้ร่างเธอสั่นไหวเหมือนจะหายไป เธอชี้ไปยังเส้นทางมืดที่ทอดยาวเข้าไปในป่า และกระซิบ ถ้าคุณคิดว่าหนีรอด คุณคิดผิด ดวงยืนนิ่งกลืนความหวาดกลัว สายลมหนาวพัดแรงขึ้นเรื่อยๆ และเขารู้ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน สมิงและผีป่าจะอยู่ในทุกความมืด รอรอให้เขาเข้าไปอีกครั้ง ความมืดและหมอกเคลื่อนตัวรอบตัว ทุกเสียงทุกความรู้สึกทำให้ดวงรู้สึกว่าเขาอยู่กับป่าตลอดไป และเสียงหัวเราะของสมิงยังคงดังแผ่วๆก้องอยู่ในความเงียบ ดวงยังคงยืนอยู่กลางทุ่งโล่ง หัวใจเต้นรัวเหงื่อเย็นไหลลงตามหน้าผาก หมอกปกคลุมรอบตัวทำให้ทุกอย่างพร่ามัว แม้เขาออกจากป่ามาแล้ว แต่ความกลัวยังตามติด จู่ๆเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากหมอก ดวงหันไปเห็นเงาดำเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว สมิงปรากฏตรงหน้า ดวงเห็นดวงตาแดงก่ำมันจ้องเขาอย่างเข้าใจทุกความคิด รอยยิ้มเย็นชาของมันทำให้ลมพัดแรงจนขนลุกทั่วร่าง เขาพยายามถอยหลังแต่ร่างเหมือนติดกับพื้น ทุกความพยายามหนีไร้ผล เสียงหัวเราะของสมิงก้องไปทั่วทุ่ง หมอกหมุนวนรอบตัวราวกับป่ากำลังมีชีวิต ทันใดนั้นเด็กผู้หญิงผีปรากฏขึ้นอีกครั้ง ร่างเธอโปร่งแสง มือชี้ไปทางเส้นทางเล็กๆ ระหว่างพุ่มไม้ เสียงกระซิบแผ่วเบา วิ่งถ้าอยากรอด ดวงรวบรวมแรงทั้งหมดวิ่งผ่านทางนั้น สมิงตามมาเพียงเสี้ยววินาที แต่หมอกหนาและเงามืดบดบังร่างมัน ดวงกระโดดออกจากป่าตกลงบนพื้นทุ่งโล่ง เขาหอบหายใจหนัก หันกลับไปป่าเงียบสงัด ไม่มีสมิงให้เห็น แต่เสียงหัวเราะแผ่วๆยังคงดังอยู่ในสายลม ราวกับบอกว่า ฉันยังอยู่และฉันรอคุณอยู่เสมอ ดวงรู้ทันทีไม่มีใครหนีป่าแห่งนี้ได้จริงๆ สมิงและผีป่าจะอยู่ในทุกความมืด อยู่ในทุกสายลมและรอให้ผู้กล้าเข้ามาอีกครั้ง แม้จะพ้นป่าแล้วแต่ดวงกลับรู้สึกไม่ได้ปลอดภัย ทุกคืนยังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆผ่านสายลม บางครั้งเป็นเสียงเรียกชื่อเขา บางครั้งเหมือนเสียงหัวเราะต่ำๆของสมิงทำให้หัวใจเต้นแรงทุกครั้ง หมอกปกคลุมหมู่บ้านยามค่ำคืน ราวกับป่ากำลังขยายตัวเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านบางคนเห็นเงาคล้ายคนวิ่งผ่านขอบหมอก แต่พอเข้าไปดูก็หายไปทันที ราวกับถูกป่าและสมิงกลืนไป ดวงพยายามหลับแต่ความฝันไม่สงบ เขาเห็นสมิงและเด็กผู้หญิงผีปรากฏพร้อมกัน สมิงยิ้มเย็นชาดวงตาแดงก่ำ เด็กผู้หญิงผีชี้ไปทางป่า และกระซิบ ไม่ว่าจะหนีไปไกลแค่ไหน ฉันก็ยังตามเธออยู่ สายลมเย็นพัดแรงขึ้น ทุกเสียงในความมืดชัดเจนเกินไป โดงรู้ทันทีสมิงและวิญญาณป่า ไม่ได้อยู่เพียงในป่าเท่านั้น พวกมันอยู่ทุกที่อยู่ในความมืด รอให้ใครกล้าเข้ามาเป็นเหยื่ออีกครั้ง ทุกครั้งที่ดวงหันไปมองขอบฟ้า หมอกและเงามืดเหมือนกำลังเคลื่อนตัว และเสียงหัวเราะของสมิงยังคงก้องอยู่ในความเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าเขาจะรอดได้อีกนานแค่ไหน เพราะป่าไม่เคยปล่อยใครจากมันไปอย่างสมบูรณ์ ดวงยังคงเฝ้าสังเกตทุกความมืดรอบตัว แม้จะอยู่ในหมู่บ้านแล้วแต่หัวใจยังเต้นรัว สายลมเย็นพัดผ่านเหมือนมีใครเดินผ่านหลังเขา ทุกเสียงทุกเงาทำให้เขารู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองอยู่ ทันใดนั้นเสียงหัวเราะต่ำๆดังขึ้นจากความมืด ดวงหันไปเห็นเพียงหมอกและต้นไม้ แต่ความรู้สึกบอกให้เขารู้ว่าสมิงยังอยู่ใกล้ ร่างของมันไม่ปรากฏชัดแต่ความชั่วร้ายจับต้องได้ เด็กผู้หญิงผีปรากฏอีกครั้ง ร่างเธอโปร่งแสงและสั่นไหว ชี้ไปทางป่าลึกและกระซิบเสียงเบา เธอคิดว่ารอดแล้วหรือแต่ป่าไม่เคยลืม ดวงรู้ทันทีไม่ว่าพรุ่งนี้หรือวันไหน สมิงและวิญญาณป่าจะอยู่ทุกความเมื่อ อยู่ในสายลม ในหมอก และในจิตใจผู้ที่กล้าเข้ามา ป่าแห่งนี้ไม่เคยปล่อยใครหนีไปอย่างสมบูรณ์ เสียงโห่เราะของสมิงก้องอยู่ในคืน ราวกับเตือนทุกคน ใครที่กล้าเข้าไปในป่า จะต้องพบกับความมืดความหวาดกลัว และผีป่าที่ไม่เคยลืม ดวงยืนชะงักรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ สมิงยังอยู่รอคอยและป่ายังมีชีวิต ดวงนั่งอยู่ขอบทุ่งโล่งตา แต่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนมีอะไรใกล้ตัวตลอดเวลา หมอกค่อยๆเคลื่อนเข้ามา และเสียงลมเย็นพัดแรงจนเหมือนเสียงกระซิบเรียกชื่อเขา ทันใดนั้นเงามืดปรากฏจากหมอก ดวงเห็นเพียงร่างสูงลึกลับ ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้แต่ไม่สามารถมองเห็นชัด ดวงรู้สึกถึงความชั่วร้ายที่อยู่ในทุกอณูของมัน เด็กผู้หญิงผีปรากฏอีกครั้ง ร่างเธอสั่นไหวเหมือนจะหายไปทุกเมื่อ มือชี้ไปทางป่าและกระซิบ คืนนี้ไม่มีใครหนีรอดจากมันได้ ดวงพยายามลุกขึ้นแต่ขาเหมือนถูกพันด้วยหมอก ทุกการเคลื่อนไหวติดขัดและหนักขึ้น สายลมพัดแรงทำให้ได้ยินเสียงโห่เราะต่ำๆของสมิงก้องรอบตัว เสียงนั้นเหมือนซึมเข้าไปในหัวใจ และดวงรู้ทันทีป่าแห่งนี้ยังคงมีชีวิต สมิงและวิญญาณป่ารอคอยผู้กล้าเข้ามาอีกครั้ง ความมืดค่อยๆกลืนทุกอย่างรอบตัว ทุกเสียงทุกความรู้สึกชัดเจนเกินไป ดวงรู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว และสมิงไม่เคยลืมเขา รอวันที่เขากลับเข้าสู่ป่าอีกครั้ง ดวงยืนอยู่ขอบป่า สายลมเย็นพัดผ่านร่าง หมอกหนาค่อยๆจางลงแต่ความมืดยังคงแผ่ซ่านอยู่รอบตัว เขาหันมองกลับเข้าไปในป่า ต้นไม้สูงชะลูดเหมือนยืดตัวออกมา ราวกับกำลังยืนยันว่าป่ายังคงมีชีวิต สมิงไม่ปรากฏตัวแต่เสียงหัวเราะแผ่วๆยังคงดังในความคิด เด็กผู้หญิงผีที่เคยช่วยเขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แต่ความรู้สึกว่ามีสายตาจ้องมองอยู่เสมอยังคงอยู่ โดมถอนหายใจยาวรู้สึกโล่งขึ้นเล็กน้อย เขาออกจากป่าและกลับมาถึงหมู่บ้านอย่างปลอดภัย แต่ในใจเขารู้ว่าป่าแห่งนี้ไม่เคยปล่อยใครจากมันไปจริงๆ คืนวันผ่านไปชาวบ้านยังคงเล่าขานเรื่องป่าลึก ว่ามีสมิงและวิญญาณป่าเฝ้าอยู่ และผู้ที่กล้าเข้าไปจะพบกับความมืดและความหวาดกลัว แต่บางครั้งเสียงโห่ร้องแผ่วๆจะดังเรียกชื่อ เตือนให้รู้ว่าป่ายังไม่ยอมลืมใคร โดมมองไปที่ขอบฟ้า และรู้ว่าเรื่องนี้จบเพียงชั่วคราว สมิงยังคงอยู่ในป่ารอคอยผู้กล้าเข้าไปอีกครั้ง และความลึกลับของผีป่าจะยังคงอยู่ตลอดไป